แดดปลายเดือนมีนาต่อถึงเดือนเมษา ในปี 2522 มันช่างร้อนแรงจนผมแทบอยากจะมุดอยู่แต่แถวริมห้วยชายเขาชายป่าที่ไหนสักแห่ง แต่ในความเป็นจริงตอนนี้ ผมกับบ่าวเชิด เรากำลังเดินกันผ่านสวนยางน้อยใหญ่ ที่ยืนต้นใบแทบจะโล่งเตียน เพราะอยู่ในช่วงฤดูยางผลัดใบ แต่สวนยางบางสวนบางแปลง พวกมันก็เริ่มแตกใบอ่อนกันแล้ว บางสวนก็เป็นใบเพสลา ก็คือกลางอ่อนกลางแก่ เสียงลูกยางสุกแตกหล่นลงมาจากกระป๋อเสียงดังผัวผะ ให้ได้ยินอยู่เป็นระยะระยะ แต่ถึงแม้จะเดินกันอยู่ในป่ายาง แต่ว่ามันก็ร้อนอยู่ดีเพราะว่ายางไม่มีใบให้ร่มเงา และใบที่แห้งของมัน ก็เป็นเชื้อไฟได้เป็นอย่างดี ผมกับปานกำลังเดินเพื่อที่จะเข้าไปเยี่ยมเพื่อน ที่อยู่ลึกเข้าไปในสวนยางแห่งหนึ่ง พวกเราต้องเดินตัดผ่านกันหลายสวน ถึงจะไปถึงบ้านของเขา และปานก็คือชื่อของเพื่อนคนนี้ พวกเราเดินกันมาจากสถานีรถไฟ และพากันเดินมาได้ครึ่งทางแล้ว และขณะที่พวกเรา เดินคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย เชิด เพื่อนที่เดินนำหน้าก็ร้องเอะอะขึ้นเฮ้ยไฟไฟไหม้สวนยาง ไฟไหม้สวนยาง สวนยางอ่อนข้างหน้าที่อยู่ถัดจากแปลงที่พวกเรากำลังเดินอยู่นั่น ได้ปรากฏควันไฟลอยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว และมันก็รุนแรง เนื่องจากกระแสลมร้อนที่พัดโหมอย่างแรง แล้วลมก็พาม้วนตลบ และพาควันไฟลอยพุ่งสูง มองเห็นได้ในระยะไกล ประกอบกับใบของยางพาราที่ร่วงหล่นทับถมอยู่เกลื่อนกลาด ก็ล้วนเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี มันทำให้เกิดไฟลามโหมอย่างรวดเร็วเฮ้ย นั่นมันสวนของใครวะนั่น ไฟลุกอย่างนี้น่ะ ข้าว่าโดนลอบเผาแน่ๆมีสวนยางน่าจะสร้างศัตรูไว้มากก็ต้องระวังหน่อยนั่นนั่น เอ็งเห็นอะไรไหม ผมชี้ให้เชิดดู ก็มีคนสองคนกำลังวิ่งออกไปจากท้ายสวนอย่างรวดเร็ว พวกมันสวมหมวกไอ้โม่งคลุมหน้าทั้งสองคนนั่นไงข้าว่าไอ้สองตัวนั่นแน่ๆที่เผาสวนน่ะ จะเอายังไงดีวะ น้ำจะดับไฟก็ไม่มี เชิดพูดเฮ้ย ถึงมีก็ไม่ทันแล้วลุกทางสวนแล้ว ผมบอก ก็ถ้างั้นเราต้องอ้อมไปอีกทาง ต้องรีบไปบอกไอ้ปานให้รู้ มันต้องรู้จักเจ้าของสวน ผมบอก พลางรีบพาเชิดอ้อมไปอีกทางของสวน เร่งรุดตรงไปยังบ้านของปานทันทีอย่างร้อนใจ ปานกำลังนั่งเหลาซี่ไม้ไผ่เล็กๆอยู่ตอนที่เราไปถึง เขากำลังจะทำกรงนกเขา เรารีบบอกเล่าเรื่องราวให้เขาฟังอย่างร้อนใจ คงจะเป็นสวนไอ้ผู้ใหญ่จง แน่ๆเลยนะตรงนั้นน่ะ ปานบอก ไอ้จงน่ะมันมีโจทย์เยอะ ไอ้ผู้ใหญ่คนนี้น่ะ มันชอบข่มเหงคนอื่น ปานพูดไม่ทันจบคำ ไอ้รวยหมาของปานก็เห่าขึ้น มีเสียงมอไซค์สองคันกำลังวิ่งตรงมาที่บ้านของเขาอย่างรวดเร็ว และเมื่อมันใกล้มาถึงก็มองเห็นชัดๆว่า เป็นผู้ใหญ่จงกับลูกน้องอีก3 คน ผู้ใหญ่จอมดีเดือดกระโดดลงจากรถพร้อมกับพูดเสียงดัง พวกมึงสองตัวใช่ไหมที่เผาสวนกูเฮ้ย ผมกับเชิดอุทานพร้อมกัน อะไรกันบ่าว นี่ผมกับเพื่อนนะเพิ่งมาจากชุมพร เดินผ่านสวนของบ่าว เห็นไฟไหม้สวนก็รีบมาบอกไอ้ปานเพื่อนที่เราจะมาหานี่แหละ จะไปเผาสวนของบ่าวทำไม เราไม่ได้รู้จักกันนี่ ผมบอกอย่างงงๆ ก็ถ้าไม่ใช่พวกแกจะเป็นใครวะ มีคนเห็นแกเดินกันอยู่ตรงนั้น พวกเราจับมัน ผู้ใหญ่จง ชายวัย40หัวเถิกตัวดำตาแดงกล่ำบอกกับพวกที่มาด้วยเฮ้ยอย่าอย่า อย่านะโว้ยไอ้ผู้ใหญ่ อย่ามาอวดบารมีที่บ้านข้านะ ปานที่ยืนอยู่เงียบๆพูดขึ้น พลางขยับชายพกเป็นสัญญาณให้รู้ว่า มีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น ทำไมวะไอ้ปาน เอ็งไม่รู้ไม่เห็นอย่าพูดดีกว่า ก็มีคนเห็นเพื่อนเองสองตัวนี่ มันวิ่งออกจากที่ไฟไหม้ แค่นี้ยังไม่ชัดอีกหรือวะ ก็ข้าเดินกันไปถึงตรงนั้นไฟมันไหม้จะให้เดินทอดน่องอยู่หรือวะผู้ใหญ่ ผมตอบและเรียกว่าผู้ใหญ่แทนคำว่าบ่าว เพราะตอนแรก ผมยังไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน ไปพูดกันที่โรงพัก ผู้ใหญ่จงสรุปเอาดื้อๆและลูกน้องของมันก็ชักปืนตรงเข้ามาที่พวกผม ปานกระชากระเบิดมือออกมาขึ้นชูทันที เล่นเอาไว้พวกนั้นชะงักกึกเหมือนกับเห็นผี เอาสิวะยิงเลย ระเบิดหลุดมือเมื่อไรได้เละกันทั้งหมดนี่แหละ ปานพูดเสียงเหี้ยมเกรียม พลางทำท่าที่พร้อมจะดึงสลักได้ทุกเมื่อเฮ้ยอย่าอย่าพวกเอง ผู้ใหญ่จงเสียงอ่อนลงทันที อย่างคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆใจเย็นๆกันสิโว้ยไอ้ปาน ส่วนพวกเองก็เก็บปืนซะ ก็ในเมื่อไม่ใช่เพื่อนเองเผาอย่างที่เองบอกก็แล้วไปสิวะ แต่อย่าให้ข้ารู้นะโว้ยว่าใคร ผู้ใหญ่หัวเถิกไม่วายขู่แก้เขินไปพวกเรา ครับ ผู้ใหญ่เจ้าเล่ห์ สาวเท้าไปที่รถตามด้วยลูกสมุน แต่ก่อนจะไป มันหันมาชี้หน้า ชี้มาทางที่ปานอย่างอาฆาต ก่อนจะเบนหัวรถออกไปในที่สุด ผมกับเชิดอยู่เยี่ยมปานได้ 4-5 วัน พวกเราก็ลากลับ และแค่ผ่านไปได้1 อาทิตย์ ผมก็ได้รับโทรเลขด่วนจากนงพงา เมียสาวร่างอวบของปาน ปานตายแล้วมาด่วนตายแล้วมาด่วนข้อความที่ปรากฏในโทรเลข ทำเอาผมถึงกับตัวชาวูบแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ผมอ่านซ้ำไปซ้ำมาหลายเที่ยว ก็ยังเป็นประโยคเดิม ความคิดของผม ล่องลอยนึกไปถึงสมัยเรียนมัธยมในเมืองด้วยกัน เรา3 คนก็คือผม ปานและเชิด กินนอนและหัวโขกก้นขวิดด้วยกันมา จนเมื่อเรียนจบต่างก็แยกย้ายกันไปตามวิถีแห่งตน ที่ไม่อาจจะลิขิตได้ แต่เรายังติดต่อกันสม่ำเสมอ และเชิดนั้นก็อยู่ใกล้กันกับผม มีปาน ที่มาทำสวนอยู่ในที่ดินเก่าแก่ของพ่อเขา แต่ผมกับเชิดก็ไปมาหาสู่มันไม่ขาดโดยการโดยสารรถไฟ แล้วก็เดินเท้าเข้าสวน แต่นี่ ก็เพิ่งผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวที่เจอกัน ทำไมปานถึงได้ตายจากไปแล้ว ผมกับเชิดแต่ไปถึงบ้านของปานเกือบมืดค่ำ แล้วก็ตามไปที่วัดซึ่งเป็นที่ตั้งศพ นงพงาได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าปานโดนลอบยิงขณะออกไปกรีดยางตอนดึกพร้อมกับลูกจ้างอีกคน คนยิงได้พูดว่า มึงรู้จักกูน้อยไปแล้วไอ้ปาน ต่อไปก็เป็นคิวเพื่อนของมึง ถ้ามันเหยียบมาเมื่อไร มันไม่ได้ออกไปแน่ สานิต ลูกจ้างที่ได้ยินเสียงปืน เขากำลังจะตัดยางอีกแปลงที่อยู่ติดกัน เมื่อได้ยินเสียงแว่วๆและเสียงปืน เขาจึงย่องฝ่าความมืด แอบเข้าไปดูแล้วก็เห็นผู้ใหญ่จงกับลูกน้องกำลังจ่อยิงปานยางหมารอบกัด และคำพูดทุกประโยคของมันสานิตจำได้ไม่ลืมเลือน สานิตลูกอีสาน ที่มาทำมาหากินทางใต้ และอยู่กับปานเกือบ10 ปี เขาเก็บความแค้นว่าแน่นอกและเขาเองก็รอให้ผมกับเชิดมา จะได้ปรึกษาหารือกัน และตอนนี้ไอ้ผู้ใหญ่จงมันยังไม่รู้ครับพี่ว่าผมน่ะรู้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง สานิตบอกกับผมแล้วก็เชิด ดีแล้วสานิต เอาละ เรื่องนี้นะไม่ต้องถึงตำรวจ นงพงา เธอน่ะจะว่ายังไง ก็แล้วแต่พี่ แล้วแต่พี่แสนเถอะ พี่น่ะเป็นเพื่อนร่วมสาบานกันกับพี่ปาน พี่ว่ายังไงฉันก็เห็นด้วย นงพงาพูดอย่างเชื่อมั่นในการตัดสินใจของผมกับเชิด ดีละถ้าอย่างนั้นสานิต เองน่ะไปเอาแก้วมาหนึ่งใบ แล้วก็ขันน้ำใส่น้ำมาครึ่งขันนะเอาเหล้ามาหนึ่งขวด ข้ากับเชิดน่ะ มีเรื่องต้องคุยกับไอ้ปานในโรง ผมสั่งอย่างเหี้ยมเกรียม ผมรินเหล้าที่สานิตยกมาลงในแก้ว ต่อหน้าโลงศพเพื่อนรัก แล้วก็ท่ามกลางสายตาแขกเหรื่อนับร้อย มีดพกลงอาคมวาวับ ถูกชักออกจากฝัก แขนของผม ยื่นออกไปเหนือขันน้ำ ที่มีน้ำอยู่ด้านใน ผมกรีดแขนตัวเองช้าๆอย่างไม่หวาดหวั่นพลางประกาศ เลือดของข้าที่หลั่งลงในสายวารีเบื้องหน้า ขอจงเป็นพยานในความมั่นคง แห่งความเป็นเพื่อน ที่จะไม่ทิ้งกัน แม้ว่าเองจะตายไปแล้ว ข้าขอสาบานตรงนี้ว่า จะเด็ดหัวไอ้หมาลอบกัดตัวนั้นให้ได้ และขอใช้เลือดของข้า เซ่นวิญญาณของเองไปพลางๆก่อนนะเพื่อน ผมพูดพร้อมกับกรีดแขนช้าๆแขกเหรื่อครางฮือ และเชิดก็ทำแบบเดียวกันกับผม แล้วก็ราว5 ทุ่ม เราคือผมและเชิด กะว่าจะออกจากวัดไปพักผ่อนที่บ้านของปาน และกะกันว่าเช้าๆจะรีบมาใหม่ มอไซค์ที่สานิตให้เรายืมขับ ได้เบนหัวออกจากประตูวัดแค่นิดหน่อย เสียงเปรี้ยงของปืนก็ดังขึ้น ผมร้องโอยพร้อมตะโกน เชิดข้าถูกยิง <laughs> มีเสียงหัวเราะดังจากในเงามืดที่ซุ้มประตูวัด แล้วผู้ใหญ่จงพร้อมลูกสมุนอีก2 คนก็ปรากฏตัวขึ้น ในมือของมันมีปืนที่ตอนนี้กำลังจ้องมองมายังผมและเชิด ที่กำลังก้มลงยกรถที่ล้มให้ตั้งขึ้น หยุดแล้วก็ยกมือขึ้นทั้งสองตัว ไหน หมาตัวไหนว่าที่ว่าจะเด็ดหัวข้าน่ะ <laughs> ไอ้ผู้ใหญ่จง เชิดคำรามรอดแลฟัน แล้วทำท่าจะชักปืนเฮ้ยอยู่เฉยๆถ้าไม่อยากไปอยู่กับไอ้ปาน งั้นไอ้คนที่นอนอยู่นั่นน่ะ พวกเองมันใจสอดจริงๆข้ายิงแค่นัดสองนัดก็ลาโรงซะแล้ว ข้าต้องการคนเป็นสักคน ซึ่งตอนนี้มันก็เหลือเองคนเดียว ผู้ใหญ่ผู้เหมือนกับว่าโกรธพวกเรามาแรมปีพูด เพราะว่าข้าน่ะจะได้ทรมานก่อนตาย ทรมานพวกเองก่อนตายยังไงล่ะ ใช่ไหมพวกเรา ใช่ครับลูกปีต้องทรมานมัน ให้สมกับที่มันเผาสวนของลูกปี เฮ้ยข้าไม่ได้เผาสวนแกนะไอ้จง ปากดีนักนะเว้ยเฮ้ยเอง แล้วเรียกข้าว่าไอ้จงเหรอ ผู้ใหญ่จงเตะช้อนเข้าชายโครงของเชิดเสียงดังพวด แต่ว่าเชิดยกมือปิดป้องได้ทัน และก่อนที่มันจะเหิมเกริมไปมากกว่านี้ ผม ซึ่งแซงทำเป็นโดนยิงนอนคว่ำอยู่ ก็ยิงเข้าใส่ผู้ใหญ่จงและลูกน้องทันที ผมยิงไปที่มือของพวกมัน3 คน จนปืนหลุดกระเด็นร้องโอดโอย พวกมันสะบัดมือเร่าๆด้วยความเจ็บปวดที่ยากจะบรรยายเฮ้ยนี่ แกตายไปแล้วนี่ ก็ข้ายิงโดนหน้าอกเองเต็มๆ ผู้ใหญ่จงพูดใช่ แกยิงข้าโดนหน้าอกแต่ว่าฮ่าฮ่าฮ่าไม่เข้าโว้ยข้าหนังเหนียวไอ้โง่ ผมบอกมัน พร้อมกับถลกเสื้อให้ผู้ใหญ่จงดูรอยสักเต็มหน้าอกเป็นรูปพญานาค แกนะยิงข้าจนหมดกระสุน มันก็ไม่เข้าข้าจะบอกให้รู้ ฮ่าฮ่าฮ่า แกล้งตาย ก็อยากจะรู้ว่าแกน่ะเป็นยังไง และในที่สุดแกไอ้ผู้ใหญ่แกก็พูดออกมาเองว่าแกน่ะเป็นคนฆ่าปาน แกมันไอ้สารเลวแกอย่าอยู่เลย ผมพูด พร้อมทำท่าจะกระดิกไกปืนซ้ำอย่าอย่าอย่าคุณแสน มีเสียงตะโกนดังมาจากภายในวัด และชายสูงอายุ1 คนพร้อมด้วยชาวบ้าน ที่กำลังเดินกันมาอย่างมากมาย บางคนก็เดินบ้างวิ่งบ้าง ท่านสารวัตร ผมอุทาน ผมได้ยินหมดแล้วที่ไอ้ผู้ใหญ่นี่พูดครับ แต่ผมพร้อมกับลูกบ้าน พร้อมจะเป็นพยานให้คุณแล้วก็นงปงาภรรยาของปาน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายดีกว่าครับคุณแสน คนชั่วนะ ต้องได้รับผลกรรมนานๆครับ ยิงมันให้ตายนะมันตายไวไป อย่าให้ตายง่ายๆเกินไปแบบนี้นะ สารวัตรเริงชัยพูดจบ ก็หันไปทางผู้ใหญ่ เอาละพวกแก3 คนตามอย่าเบิ่มไปนะ ตามไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะใส่กุญแจมือ และก็อย่าคิดหนีเด็ดขาดไม่งั้นวิสามันแน่ๆส่วนคุณแสนแล้วก็เชิด เสร็จธุระทางนี้ก็ช่วยไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ เสร็จแล้วสารวัตรหนุ่มใหญ่ ผู้โผล่มาเหมือนผีหลอกก็ยกมือบายบายขับรถตามลูกน้องออกไป และการกรีดเลือดเซ่นวิญญาณของผมและเชิดนั้น ก็นับว่าได้ผลลัพธ์ที่ดี มันดีเยี่ยมทันตาเลยทีเดียว มันเป็นวิชาขั้นสูงที่คนทั่วไปไม่รู้ว่า ถ้าเราต้องการให้คนตายช่วยให้สำเร็จผลในเรื่องนั้นๆต้องการให้ช่วยอย่างรวดเร็วแล้วก็ต้องใช้ศาสตร์ที่เรียกว่า กรีดเลือดเซ่นวิญญาณนี่แหละครับ และป่านนี้เวลาก็ผ่านไป7 ปีแล้ว ไอ้ผู้ใหญ่จง ก็ยังคงชดใช้กรรมอยู่ในคุก ส่วนนงพงานั้น ก็ได้ตายจากไป3 ปีแล้วเพราะความตรอมใจและก็เหงาหงอย ที่ขาดคู่ที่ดีที่สุด และผมกับเชิด ก็ไม่ได้กลับไปยังบ้านเก่าของปานอีกเลย เพราะนงพงา ได้ขายต่อไปนานแล้วก่อนที่เธอจะตาย บัดนี้ทุกอย่างทิ้งไว้แต่ความหลัง ความทรงจำที่ดีๆที่เคยมีให้ต่อเพื่อน และมัน ก็ยังคงมั่นคงเหมือนเดิม ตลอดไป ตราบชั่วนิจนิรันดร์ จบ บริบูรณ์